5 วิธีรักษารักแท้วัย 50 วิธีที่ 1 สื่อสารกัน สื่อสารกันให้เข้าใจถึงความรู้สึก ความต้องการ ร่วมกันมีเป้าหมายชีวิตไปพร้อมๆกันค่ะ สื่อสารกันบ่อยๆนะคะ วิธีที่ 2 ให้เวลาซึ่งกันและกันค่ะ หาเวลาที่ว่างพร้อมกัน จะได้ใช้เวลานี้ให้ความรักนั้นมีคุณค่ามากที่สุดค่ะ วิธีที่ 3 ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ มีเวลาที่ได้ทำกิจกรรม ยกตัวอย่างเช่นทำอาหารอร่อยๆทานด้วยกัน ได้อยู่ใกล้ชิดกัน แล้วก็สร้างกิจกรรมดีๆให้แก่กัน วิธีที่ 4 ชื่นชมซึ่งกันและกันค่ะ การชื่นชมนี้ทำให้คู่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความสุขกับการได้ชม แล้วก็เพิ่มความรักมากขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะ วิธีที่ 5 รักษาความโรแมนติก ความโรแมนติกช่วยให้ความรักเรานี้มีการเติมเต็มให้กันและกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทำให้ไม่เบื่อในความรักค่ะ ขอให้เพื่อนๆได้รักษาความรักวัย 50 ให้มีความยืดยาวตลอดไปนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามดร.ดาร์ลิ้ง ปิ๊งรักใหม่วัย 50 ด้วยค่ะ รักนะคะ